มักมีเฮาเรือจักหมากเด้สบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อบุญ มื้อบุญบ้านใหม่หนองหว้าเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ข้าวปุ้นก็ยังบ่ทันได้มาส่งเนาะเมื่อวานนี้ เพิ่นว่าตอนเช้าของมื้ออื่น มักมี่เฮาเหลืออยู่สาม สี่หน่วยหักเสียงเพลงเขาเจ้าทุ่มๆเด้อย้านเขาติดลิขสิทธิ์เขาอยู่เพราะว่าเป็นมื้อบุญแหละเขาเจ้าเปิดเพลงเด้ นี่ ตะเวนฮักกะขึ้นป่ะลุงเอ้ย อันนี้ถ้าแม่เพิ่นปลูกพริกใส่กระสอบ เอาพริกน้อย หมากน้อยๆนี่แต่ว่าเผ็ดเผ็ด คุยกับข้าวปุ้น อยู่พี่นะมียานางได้พี่นะมีต้นยานางอยู่หน้าก็มีอยู่ แต่ว่ามันบ่หลาย ใบยานางแล้วหดไว้ ใบยานาง มาเบิ่งผักเฒ่าแม่นำ แต่เป็นฮักกะคืน พระเอกน้อยนะยังนอนอยู่พระเอกน้อยยังบ่ตื่น พระเอกน้อยยังไม่ตื่นอันทางหลังบ้านเด้อทางบ้านหลัง เรือนครัวเฮา ครัวมินิครัวเล็กๆ แต่ว่าก็หลายคนกิน อันนี้สวนผัก มันบ่งามปานใดแล้วอะเพราะว่ามีคน กินดุกินดุแน่ เจ้าของก็เก็บเพราะเจ้าของ นี่แหละผักอะ ผักบัวกะลิดุดุแล้วอะ ผักหอมป้อมน่ะมีพอได้ใส่อยู่ ผักหอมป้อม อืม <laughs> ผักถั่ว ในตะเวนในอันดอกดาวเรืองอันนี้งามๆดอกใหญ่ๆเรามาหว่านคนเมื่อบ่วะ ผักถั่วเราบ่ได้หาข้างมาใส่มันบ่อยากงามคือว่าดินน่ะก็ เราก็ใส่ฝุ่นใส่ขี้งัวใส่หยังอยู่หักบ่งามผักนะเป็นดินกระด้างดินคืออยู่นาเฮาอะเด้ แล้วก็มีต้นมักยมต้นหนึ่งหน้าบ้านก็มีเด้อหน้าบ้านก็มีต้นหนึ่ง ต้นมักยม อืม ต้นผักเล่น ผักบัวปลูกพอได้เก็บกินนั่นแหละสวนผักเล็กๆนี่ก็ผักหอมป้อม ใส่น้ำใส่อันกระซ้ำไว้ แล้วก็ หด ไล่มาแต่ห้องน้ำพอแล้วอ้อยดำอยู่พี่น่ะมีว่าสิเอามาปลูกซ้ำยามใดก็บ่ได้เอามาปลูก เขาอยาก อ้อยดำมันเป็นหากยาแน่ กินก็แซ่บ ดอกงิ้วที่เช้าพี่ก็เป็นแล้วดอกงิ้ว บ่หลายต้นดอก อ้อยดำ มีแต่อ้อยดำเบิดแล้วเอามาปลูก มาเบิ่งเนื้อเนาะจ้ะ ถ้าพอเอาเนื้อจักเอาเท่าใดเดี๋ยวมาถามกันเบิ่ง เราเอาซื้อซี้นเป็นบุญบ้านนะเพื่อว่ามีพี่น้องมากินข้าวปอกข้าวปุ้น ก็เอาเนื้อไว้ เอาเท่าใดซี้นนะ
แล้วแล้วแต่นี้
เอาเพาะเท่าใดซี้นนะ ห้าร้อย ซี้นห้าร้อยบาท นี่ เป็นมื้องานแล้วมันได้บ่หลายปานใดเด้ ไผก็อยากเอาไผก็อยากได้
ใครก็จะได้กูกันนี่ใช่ไหม
อืม ผักกระดูกนะ
พักกระดูก
กระดูก กระดูกกัน ก็ติดซี้นอยู่กระดูกก็บ่ได้กระดูกร้อนๆดอกเนื้อห้าร้อย หากช่วงเราเอานะห้าร้อยได้หลายอยู่
เจอเต็มกระตุกบ่
อู้
ก็ใครอยู่เนาะ
อันนี้ อันน่ะอิหยังมันเบิดเบิดส่ำนี้แต่ว่า
เออหัวมัน
อืมบ่ได้เก็บไว้บ่เบิดส่ำนี้บ่
เก็บไว้น้อยหนึง
เออก็สิได้
จำตอนตอนนั้นแหละ
อืม
ไม่ปี
นี่นะปลาดุงเอ้ย ได้อยู่ ตามงัวแหละงัวพี่งัวตุ้ยเนาะ
พวกโตบักใหญ่อย่างนี้อันนี้นะ
อืมเขาเฮ็ดพูดแพงบ่จัก
ตัวละหมื่นสองหมื่นหมดเนี่ย
อืมงัวไผเนาะ มันงัว
เห็นแต่หัวมันบักใหญ่เขามันโตๆอยู่
อืม ว่าแหละเอาพากันเอาซี้นเบิดบ้านเนาะ ผู้ว่าก็ดำหน่อยนะ เออ
แต่เก่าเป็นพันหมดเลย
ก็ได้หลายเติบอยู่ยังว่าก็พอกินอยู่ซี้นกะ ซี้นก็งามเขาหั่นงามอยู่บ้านเฮาหั่น เช้าสิหั่นเหยื่อข้าวปุ้น เหยื่อข้าวปุ้นมักถั่ว ลงต้ม
มาใส่กระเทียมแก้ใส่
โอ้ยจึงใครเก็บมาแล้วบ่
เอาไปหูดมาใส่หมอให้นี่
อืมเอาผักตั้งสายใส่จังคักค่ะ
อุ้ยผักกระจาดกับ
หงอยู่หน้าน่ะมีอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้พ่อมาเก็บมาผักตั้งสาย ตู้เย็นก็ไว้เฮ็ดขนม ของมะพร้าวสามสี่หน่วย เดี๋ยวเอาลงใส่ต้มก่อนผักจนเบิดนี่เก็บไว้นี่
หยัง
กระดูกมัน ผักเบิดแล้วบ่
เออ ต้ม
ต้มโลด
ไปอยากกินเลยนะหมอสุก
อยากกินมื้องานเนาะเดี๋ยวเบิ่งหม้อข้าวปุ้นแล้วกันลงหม้อก็แล้ว นี่ใส่แล้ว จะเอาขี้หูดลงไปเดี๋ยวค่อยปรุงบัดมันอันเดือดซะก่อน ครัวมินิ <coughs> ป๊าดโถนำข้าวปุ้น รอเบิ่งข้าวปุ้นมาส่งจักโมงเด้ข้าวปุ้นนี่เนาะ บ่เกิน
ก็แม่ก็ความ หกเจ็ดโมง
อืมหกเจ็ดโมงบ่อืม
ประมาณนี้แหละ
ป๊าดโถปะลุงเอ้ยโถ เนื้อเน้นๆกับตีนไก่ แซ่บได้เฮาซิมเบิ่งแซ่บเพราะว่าเราใส่กะทิกล่องใหญ่แม่เป็นคนเฮ็ดเด้ ใส่ข่านี่แหละนำข้าวปุ้นบ้านๆเฮามีงานบุญก็จะเฮ็ด
จักแล้วก็ใส่ตอนมันจะสิเป็นจังไดกันบ่เป็นจังไดก็ตื้มเท่านั้น
ถ้า บ่เฮาว่าพอดีแล้ว
แต่มันบ่นัว
อืม แต่บุญบ้านนาโมสิเฮ็ด เฮาก็ได้
ยังสิเอาอยู่บนมันโม
เออเออบุญบุญนั่นบุญอิหยังบัดนี้บุญผ้าป่าบัดนี้
เอาแล้วเอาอีกคือกัน เออบุญพอป่ายเลย
จักวันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดจักเดือนนี้หรือเดือนหน้า นี่ก็ไวไวแป๊บแป๊บนี่เตรียมเสร็จไว้ปั่นเฮ็ดขนมเมาะนี่ ขนมลงใส่บาตรข้าวต้มนะ ห่อเรียบร้อย เฮ็ดข้าวต้มผัด มะพร้าวสามหน่วย อิหยังมันหั้นนะ ใส่ขนม เขาปิ้งไงตินี่
เอาขี่มันออกกันดิ
อือ
ปีนไม่ได้อันนี้ ปีนทั้งขี่มัน
ใส่ตันบ่ขยุ่นเข้าไผ่โลด อืมเนื้องามอยู่เด้อ ตับมันแบบบ่หลายเขากินนำได้ตับ ตับมันก็มีแรงงัวตัวหนึ่งเนาะ ใส่ลาบ ลาบขมต้มแซ่บ งานบุญ
เด็กของยังออกศูนย์ศูนย์
ออกศูนย์ศูนย์กับกี่
เก็บ
กับเลขสร้าง
เจ้าว่าวอยู่ได้เมื่อวานนี้แม่ของบ่ได้ซื้อ
มันอุ้ยบักสีดามันจะใส่ป้าลงบ่ไง อืม ล้างน้ำเบิด ไว้ลาบไว้นะ
แล้วตัวนี้ภาษีนี่
เออจองจำตอนหนึ่ง
อีแม่เจ็บ เก็บไว้ใส่ตู้เย็น
เก็บไว้น้อยเดียวหนึ่ง
ก็ได้อยู่เฮาพอกินอยู่ส่ำนี้ก็เนาะ
เออ มีแต่กระดูกหลายๆเนาะ
เมื่ออันโตเฮายัง
ตัวห้าวบ้านี่บ่
จะเฮ็ดพอจักจักจักหมื่น
เขาซื้อมาสิบสามเขาเลขสิบสาม
อืมซื้อมาสิบสามสิบสาม
เฮ็ดสิบสามยังก็ยังขนาดอยู่เนาะ
ผู้ละหาผู้ละหา โยนกองนั่นกองนี่ ก็ทำ
สิบสามก็ยังบ่ได้หลาย
คือปีปีก่อนๆน่ะหลายๆเติบเนาะ
อือปีนั้นนั้นแล้วแล้วเอาพันหนึ่งบอกปีนั้น
ปีนั้นได้พันหนึ่ง
มันก็จนจะเต็มคู่อันนี้เฮ้ยหิวมาน่ะ
อืม
กินอัน ใช้กินแล้วบุญยังได้กินอยู่
อืม <laughs> ยังได้กินมื้อสองมื้อบ่มันคุ้มอยู่ผักสลัดกินกับ
เออ แม่ บุญยัง
ลาบกับนี่ แซ่บ
อืมก็ได้แต่กินนี่แหละ
เด็กน้อยย้านแต่แม่หนีเพิ่นน่ะ
เหลือดอกอืม
<laughs> อยากชวน
จักเป็นอิหยังบักหำน่ะ
ตื่นมาแล้วอยากออกไปเล่นสไลเดอร์อีกโอ้ยว่าเขาก็ปิดแต่ว่าว่ะ
โหเนาะ
ออกออกมันว่าออกไปเล่นสไลเดอร์มันไปบุญมันว่า
อืม
<laughs> ชวนไปบุญ
ไปไปบุญไปบุญอยู่เอาแล้วว่ะคนนี่มันมันสิบ่ได้นอนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เลยเว้าอยู่ก็บ่อยก็บ่อยอยู่
เออ โหยว้าวได้เทื่อกินนมบ่
อืม
กินนมหากบ่ได้ให้แบบเออกินนั่นดอก
อีอีเพิ่นว่าอืม
อืม เพิ่นสิหนาวแหน่เพิ่นตุ้มผ้าห่มให้เพิ่นบ่เอา
บ่เอา
แม่น่ะซ้อนสองพู้น
จะแลนางกันน่ะเพิ่นว่าลูกเพิ่นนอนขลออยู่ว่าแม่เพิ่นว่าช้อนสองช้อนสาม
บ่เอามันบ่ให้ตุ้มคันตุ้มน่ะมันตื่นมีแต่ใส่เสื้อหนาๆให้แล้วก็
อืม มันหาย โอ้ย
แล้ว
เออมันก็นอนน่ะ
คันผ้าแพรมันมันเอาเลยผ้าแพรน่ะ
อืม
ถามหาผ้าแพรเห็นบ่กลางคืนนี่ผ้าแพรมันว่า
กอดเอา อืม
ดมเบิ่งอีกได้คันบ่แม่นก็บ่เอากินเพิ่น <laughs> โอ้
<laughs>
ยจะแม่นเพิ่นละเอียดค่ะแฮง
ดมเบิ่ง
เออดมเบิ่งผ้าแพรเพิ่นคันเหม็นก็ไปซักไปซักมันว่าได้
อืม
รู้จักความคือหยังนี่น้อยๆก็ยังว่าน้อยๆจะรู้จักความเบิดนี่น่ะนอนน่ะนัดอยู่อยู่ในในน่ะเป็นหมู่
นอนบ่ตอนนี้นะ
หลับ อืม
อืมไปเล่นไรเดอร์ไรเดอร์อยู่
เออ
ยังกว่าคืนนะกะ
<laughs> สงสัยเขาให้เล่นบ่บ่เฮิงมื้อนี้น่ะ
อืม
เห็นบ่ไปบ่ได้เฮิงเนาะ
เขาคือให้ลงไว้ตายแท้
ห้าสิบบาทพู้นใดแม่กับลูกน่ะโอ้ยว่ะ
โอ้ย บ้านไหนเอามาลง
จักเด้
อีร้อยไปเล่นบ้านอันน่ะ
บ้านนาห้อยปังน่ะผู้ละซาวบาททั้งแม่ทั้งลูกก็ซาวเออเขาว่า
อือ กระเพาะไข่อีแหละน่ะ
มันบ่คือกันเนาะบางเจ้าก็เก็บแพงบางเจ้าก็เก็บถูกแต่หัวจิงไข่น่ะ
จักเกลือลงไข่นั่นแหละลงได้อีกเอาบ่ยายได้เอามาใส่แต่เกลือนั่นแหละ
ได้ตัวเก็บไว้เออนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้พวก
เก็บไว้เออชอบจำตอน
จักน้ำข้าวปุ้นแต่ยามใด
เก็บไว้ใส่ผ้าขาว
อืมตะเว็นขึ้นแล้วพ่อก็เบิ่งทีวีเบิ่งโทรทัศน์ยามเช้าเบิ่งข่าวเช้าเบิ่งข่าวผลไม้ถุงเพิ่นสองอืมแต่ว่าสิงไข่อยู่บ่อนใดปุ๊หรือว่าเราเอาเก็บ
ไว้มันงู โอ้ยเฮือนเฮือนบักโกพวก
อืมได้เรามาเลย
อืมเอามาใส่ตกขา
จะเห็นแล้วหมักกะทินน่ะกะทินลายอีกเลยค่ะหมักกะทินอาจารย์มาก็กินกับข้าวปุ้นยามบุญ
อันใหญ่
อืมจานใหญ่ อ้าตื่นแล้วบ่ลูกยังบ่น้องยังนอนบ่น้องยังนอนบ่นอนแล้วเพิ่นน่ะ
ไปบุญไปบุญอยู่เพิ่นเว้า
อื้อไปบุญเล่นได้เด้อ
อืม
เที่ยงคืนหนูเที่ยงคืนแล้วยัง
อ่า
ไปบุญไปบุญเขาเลิกแล้วนะเธอเองว่ะ
ได้ยินแต่แม่กันแล้วว่าเขานอนแล้ว
อ่า
จงกลุ่มกลุ่มอยู่
ลูกบอกครับมันดึกมันนานแล้วอ่ะ
อืม อืม
ฮะ
อื่นจะไป
ใส่ใส่หมอหูเบิ้งเก็บหลายๆปานนั้นเก็บไว้น้ำเน่
อืมเก็บไว้เอาใบมันใส่น้ำเหรอใบมันก็หอมอีกแบบหนึ่งเลยใบมันก็ใส่เลยดับความคาวปรุงแล้วนี่
ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดแล้วนี่จ้ะ
เออ
เนี่ยข้าวปุ้นเราเพิ่นข้าวปุ้นมาส่งนี่แหละปะลุงเอ้ยพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป
มันไม่เคยอยากมัน